นอกจากการดูแลคนไข้ที่มีปัญหาผมบางหรือผมน้อยแล้วนะคะ ก็ยังมีคนไข้อีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ที่ต้องการกำจัดขนส่วนเกินในบริเวณที่ไม่ต้องการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบริเวณหนวดรักแร้นะคะ หรือว่าบริเวณแขนขา แม้กระทั่งบริเวณบิกินี่นะคะ ซึ่งการกำจัดขนเนี่ยก็สามารถทำได้หลายวิธีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการถอนโกนหรือว่าแว็กซ์นะคะ แต่วันนี้นะคะหมอก็จะมาพูดถึงวิธีการกำจัดขนถาวรนะคะกำจัดขนยังไงไม่ให้ขนขึ้นอีกต่อไปนะคะคำตอบของเราในวันนี้ก็คือการใช้เลเซอร์ที่เรียกว่า Long Pulse ND YAG นะคะ ซึ่งเป็นเลเซอร์ความยาวคลื่น 1064 นาโนเมตรนะคะ เลเซอร์ตัวนี้เนี่ยมีข้อดียังไงทำงานยังไงนะคะ แล้วก็เห็นผลยังไงเดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ
Long Pulse ND-YAG เป็นเลเซอร์สำหรับการกำจัดขนถาวรที่สามารถทำลายลึกถึงรากขน และยังเหมาะกับทุกสภาพผิว ทุกสีผิว เป็นเลเซอร์ที่ได้รับการรับรองว่ามีประสิทธิภาพและมีความปลอดภัยในการกำจัดขนถาวร นอกจากนั้นยังช่วยในการรักษาขนคุด รวมถึงขนเส้นอ่อนๆบริเวณใบหน้าและลำตัว โดยที่ไม่ทำให้ผิวด้านบนไหม้แต่อย่างใด จึงมีความปลอดภัยและไม่มีผลข้างเคียง ในการกำจัดขนถาวรควรทำประมาณ 5-8 ครั้ง ขึ้นอยู่กับปริมาณของเส้นขนและขนาดของเส้นขนค่ะ